สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่ศูนย์พัฒนาการจัดสวัสดิการสังคมผู้สูงอายุบ้านบางแค หรือที่เราเรียกกันสั้นๆว่าบ้านบางแคนะคะ นันจะพาทุกท่านมาชมบรรยากาศการจัดงานรณรงค์ผสานเครือข่าย ส่งเสริมสุขภาพช่องปากผู้สูงอายุกลุ่มเปราะบาง อยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่าภายในงานมีกิจกรรมอะไรบ้าง ตามนั้นมาเลยค่ะ อย่างแรกเลยก็คือ การให้ความรู้เรื่องการดูแลสุขภาพช่องปาก โดยคุณลุงคุณป้าที่แข็งแรง จะมาฝึกทักษะการทำความสะอาดช่องปากที่เหมาะสมกับตนเอง จากนั้นพวกท่านก็มาฝึกบริหารกล้ามเนื้อใบหน้าและช่องปาก เพื่อกระตุ้นการไหลของน้ำลาย จะได้กินข้าวได้อร่อยยิ่งขึ้น อ๋อ เขาว่ากันว่าถ้าบริหารพวกนี้จะทำให้หน้าเด้งเต่งตึงขึ้นด้วยนะคะ เสร็จแล้วก็มาถึงจุดที่คุณลุงคุณป้าจะมาพบทันตแพทย์เพื่อตรวจช่องปาก และรับการรักษาตามความจำเป็น ไม่ว่าจะเป็นการอุดฟัน ขูดหินน้ำลาย ถอนฟัน หรือทาฟลูออไรด์เฉพาะที่ค่ะ แต่สำหรับคุณลุงคุณป้าที่ไม่ค่อยแข็งแรง ก็ไม่ต้องห่วงนะคะ เพราะทางเราจะทำความสะอาดช่องปากให้กับพวกท่านกันค่ะ โดยก่อนที่จะเริ่มลงมือ เราจะประเมินสภาวะสุขภาพช่องปากของพวกท่าน ผ่านแอปพลิเคชันรักยิ้ม เพื่อการวางแผนการดูแลและติดตามความเปลี่ยนแปลงค่ะ
มาถึงนี่โอ้โหบริการดียอดเยี่ยมเลยปลื้มใจมากเพื่อนๆทุกคนดีใจบอกโอ้โหดีมากเลยที่มาช่วยคุณยายแก่ๆกันอย่างเงี้ย
ก็ขอขอบพระคุณนะคะกรมอนามัยและก็ทีมภาคีเครือข่ายที่เข้ามาให้การรับสนับสนุนในการส่งเสริมสุขภาพช่องปากให้กับผู้สูงอายุบ้านบางแคค่ะและจะอยากให้มีกิจกรรมดีๆอย่างนี้ต่อไปนะคะ